สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม Samit.พาเที่ยวพาตะลุยนะครับ ผมพาเพื่อนๆมา ดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ จุดถ่ายรูปสวยๆใน นนทบุรีใจกลางนนทบุรีนะครับ ที่นี่ตำบลไทรม้านนทบุรีนะครับ ก็เป็นสถานที่สวยๆที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีซึ่งเป็นกำนันนะครับ ท่านก็บูรณาการทำ จุดชมวิวให้กับ ชุมชนแถวนี้ให้มาถ่ายรูป จะสวยยังไงก็ไปดูกับผมนะครับเพื่อนๆ ครับผมนี่ครับ สวยงามมากนะครับโหทำ นี่ไม่ใช่ตามต่างจังหวัดหรืออะไร หรือรีสอร์ทเลยครับ นี่ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่ใจกลางครับดูสิครับเพื่อนๆนี่คือทุ่งทานตะวันที่ ท่านผู้ใหญ่ท่าน เป็นนักเกษตรท่านหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ท่านก็เป็นกำนันของตำบลไทรม้าที่นี่ด้วย ดูทุ่งทานตะวันนะเพื่อนๆสวยงามมากเลยอ่ะ ท่านขยันมากนะครับ นี่ฮะ พาเพื่อนๆมาดูทุ่งทานตะวันไปกับกับผม การเดินทางมาก็ไม่ยากนะครับที่นี่ตำบลไทรม้าเข้ามาทางตำบลไทรม้าหรือท่าอิฐ เข้ามาทางวัดเพลงนะครับเพื่อนๆก็จะดูจุด ชมวิวแบบทุ่งทานตะวันใจกลางนนทบุรีอย่างนี้ได้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะ ผมก็มาอัดคลิปเล็กๆสั้นๆให้กับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยอ่ะ ท่านเก่งนะท่านใช้ดูดิจากที่ตรงนี้เป็น ทุ่งรกเก่าๆนะครับ แต่ท่านก็มาบูรณาการปลูก ทุ่งทานตะวันให้กับกับทุกคนดู ดูนะเพื่อน อยู่ตำบลบางรักน้อยนะครับ แป๊บ นี่ครับเพื่อนๆทุ่งทานตะวันบางรักน้อย ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะมาถ่ายรูปช่วงปีใหม่หรือ พาครอบครัวมาดูทุ่งทานตะวันสวยๆก็มาที่นี่บางรักน้อย ตำบลไทรม้าได้นะครับสวัสดีครับ